เรื่องจริงผ่านจอ
ชาวบ้านผวานะคะ เจอจระเข้ขนาดลำตัวยาวกว่า 2 เมตรกำลังลอยคออยู่ริมคลอง ในขณะที่ตัวเองออกไปตกปลา และนี่คือภาพจระเข้ที่ชาวบ้านบันทึกเอาไว้ได้ค่ะ คลิปภาพวิดีโอนี้เองนะคะ ที่เป็นต้นทางให้กับเจ้าหน้าที่ได้เจอร่องรอยจระเข้อีกนับ10ตัว จนนำไปสู่ปฏิบัติการการไล่ล่าจระเข้ในครั้งนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่พยายามเร่งปฏิบัติการตามล่าหาตัวจระเข้ให้เจอได้โดยเร็วที่สุด เพราะวันจะทำร้ายชาวบ้านครับ
ครับ
พบรอยเท้านะครับรอยเท้า แล้วเป็นรอยครูด เดินไป ข้างหน้า แล้วก็ไปออกช่องนู้น
เล่นน้ำ แล้วผมว่ายไปฝั่งนู้น พอจะกลับมา เห็นมันลอย เนี่ยริมข้างฝั่งครับมันลอยไปทางนู้น ผมก็ นึกว่าแต่ตัวเงินตัวทอง เนี่ยมองดูดีๆมันไม่ใช่ตัวเงินตัวทองมันเป็นไอ้เข้ครับ ก็เลย พากันโดดน้ำรีบว่ายขึ้นฝั่งมาฝั่งนี้
ตอนนั้นอยู่กันกี่คน
4 คนครับ
4 คน
เล่นน้ำ
เห็นกัน4 คนไหม
ครับ
ก็น่าจะ2 ตัวละ
อ๋อ ที่ไปเห็นนี่ตัวแค่ไหน
ไอตัวนั้นตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็ก ที่เห็นนี่ที่2 ตัวนี้
ไอตัวนี้ตัวใหญ่
เออ
ตัวนั้นตัวเล็กที่นอน
ก็คือที่เห็นว่าใหญ่ๆสุดก็คือ3 เมตรน่ะมาราวๆนี้
ครับ
นอกจากเบาะแสจากชาวบ้านที่พบเห็นแล้ว นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ช่วยยืนยันได้ว่า การพบเห็นจระเข้ในคลองท่าสารบางปลานั้นเป็นเรื่องจริงครับ เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายหลายหน่วยงาน เร่งเข้ามาตรวจสอบและออกสำรวจพื้นที่ที่มีการพบจระเข้ทั้งทางบกและทางน้ำ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาลาดตระเวนได้สักระยะหนึ่งก็พบเจอร่องรอย แล้วก็เจอตัวจระเข้ด้วย
ตองอ่ะลูกตองไม่ล่าสุด
วันนั้น ที่เจอจระเข้ก็คือในน้ำนะฮะประสบเหตุโดนที่จะหาจระเข้มันบินตัด สายแนวสายไฟฟ้าแนวสูงแล้วมันเหมือนมัน spark ลงมาเห็นคนที่เลี้ยงเป็ดเขาบอก ลงน้ำหล่นลงน้ำผมก็เลยไปงม ได้สักพักหนึ่ง หันหน้าลงน้ำแล้วเอาตีนถอยหลังเดินเดินถอยหลัง ตีนเท้ามันเป็นสะกิดโดน ผมนึกว่าขอนไม้กำลังจะเอามือ เพื่อช่วยผลักให้มันหลบไปหันไปมองด้วยก็หันมือไปด้วยมองไปด้วยมันก็หันไปเจอไปพอดี เห็นไปเจอจมูกมันประมาณ จมูกมันก็หันหัวปุ๊บไปเลย ผมก็ซ้ายเลยคนละทาง ทางใครทางมันแล้วก็เลยขึ้น
ข้อมูลจากชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ที่ออกค้นหาเบื้องต้นในตอนนี้คาดว่าจระเข้น่าจะมีมากกว่า1ตัวอย่างแน่นอน
ไปลงแม่น้ำท่าจีน เพื่อขึ้นง่ายแถวๆนี้ถ้ามันจะขึ้นน่ะ มีสัญญาณแล้วนะครับมีสัญญาณเรียก ให้รีบไปดู ทางเมื่อกี้น้องนัทเรียกตะโกนเรียกมานะฮะ เรารีบวิ่งไป อยู่ตรงไหนเอ้ย คือมันเผื่อมันนอนอยู่เลย
ใช่มันนอนอยู่ครับก็คือเดินมาทีแรกก็เห็นเสียงแก๊ก
แก๊ก
ก็เลยใช่ก็เลยมาดูปุ๊บ นอนตัวยาวประมาณ3 เมตรอย่างที่เขาบอกใช่ใช่ครับ ผมก็อ้อมมาเพื่อดูว่าชัดๆว่าใช่ไหม ก็ก่อนจะลงน้ำเห็นทั้งตัวเลยคือทั้งท่อนใช่ครับ 100%
100%
ใช่ 100% ครับ
นอกจากการปรากฏตัวของจระเข้ที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วที่จังหวัดปราจีนบุรีก็ได้มีการแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านหลังมีผู้พบจระเข้ขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาและจะทำร้ายชาวบ้านที่ออกมาหาปลาในหนองน้ำสาธารณะที่ชื่อหนองปลาแขยง
หนองปลาขยงไม่ว่าจะฝั่งไหนซ้ายหรือขวามีทุกที่ครับ อยู่ที่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่มีมากมีน้อย ที่ผมเห็นเยอะสุดก็น่าจะเป็น ตอนออกปั๊มกาดาว ขวามือสะพานแรก ลองไปเปิดไฟส่องดูตอนกลางคืนครับมันเป็นกอบัวหลวง หลังโรงแรมแสงจันทร์ เยอะมากครับ มันขึ้นเทียมมาตานี่ก็7-8 คู่ ตัวใหญ่ๆนั่นนะ หลักเมตรขึ้นนั่นเลย
จากการลงพื้นที่ตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่าหนองน้ำดังกล่าวมีขนาดใหญ่และมีจระเข้อาศัยอยู่นับร้อยตัวและได้มีการขยายพันธุ์มาแล้วกว่า 20 ปีจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนไปแล้ว คาดว่าการย้ายจระเข้ออกไปทั้งหมดอาจจะทำไม่ได้ในระยะสั้น ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้เตรียมการให้สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งวิจัยศึกษาข้อมูลจระเข้และเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไป
ตอนเนี้ยคือว่า ก็ยังมีอยู่ไหมคะ
มี
มีเนาะ
มีตัวใหญ่ๆงั้นเลย
เพราะเราก็เคยเห็นเนาะ
เพราะหาปลาทุกวัน
หาปลาทุกวันหาปลาแถวนี้ทุกวันเลย
ตอนคืนเจอประจำ
ในขณะเดียวกันที่จังหวัดกาญจนบุรียังคงดำเนินการค้นหาจระเข้อย่างต่อเนื่องโดยเจ้าหน้าที่ได้นำโครงไก่สดมาเป็นเหยื่อล่อหวังว่าจะพบเห็นจระเข้โผล่ขึ้นมากินอาหาร และทางกรมประมงก็ได้ดำเนินการนำตะข่ายมาเพื่อวางดักจับจระเข้ให้ได้โดยเร็วที่สุด
ทุกวันเราก็ ซุ่มเพื่อให้เจอตัวนะครับเอาเรือล่องหาบ้าง หรือว่าให้คนมาซุ่มบ้างว่า หาที่อยู่มันก่อน จนวันนั้นที่เราเห็นตัวมันแล้วเราก็เดินขึ้นมาจุดที่มันเจอมันก็มาเจอ ขี้มันที่มันถ่ายไว้ แล้วก็เจอร่องรอยใหม่ๆที่มันนอนอยู่รอยเล็บรอยอะไร ของมันเราถึงรู้ขนาดว่ารอยเล็บขนาดอุ้งมือเนี่ยเราปรึกษาประมงแล้วว่าอย่างเงี้ยไม่น่าต่ำกว่า3 เมตร นะครับ เมื่อวานนี้เอาตะข่ายของประมงมาลงครับเพื่อจะบล็อก กระชับพื้นที่เพื่อจะล้อมมันตรงบริเวณนี้แต่ว่าซึ่งด้วยน้ำมันแรงมากตีนตะข่ายก็เลยลอยขึ้น ตรงนี้ก็เลยไม่มีผล ทีนี้เรา ตอนเนี้ยเมื่อวานเนี้ยเรายังไม่เจอตัวมัน วันนี้เราจะต้องซุ่มเจอจนเจอตัวมันแล้วเดี๋ยวเราปรึกษาอีกทีว่าจะปิดน้ำเลยไหม ถ้าปิดน้ำแห้งเนี่ยมันบล็อกได้ ทำงานได้แล้วก็ได้ผลเพราะว่ามันลงมาในนี้ก็เจอตะข่ายเราแล้วเราจะไล่จากต้นน้ำมาเลย ไล่มาเพื่อให้เข้าตะข่ายปัญหาก็เกี่ยวกับน้ำกระแสน้ำที่มันแรง นะครับ กระแสน้ำที่แรงแล้วก็รถที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยช่วงระหว่างเราทำงานเนี่ยมันเสียงดัง เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องมีการกั้นพื้นที่ในการทำงานของเรา
จากการร่วมมือของเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายทำงานกันอย่างหนักทั้งกลางวันและกลางคืน ในที่สุดก็สามารถจับจระเข้ได้1ตัวมีขนาดลำตัวยาวประมาณ2 เมตรกว่า เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำจระเข้ไปพักไว้ที่ศูนย์ประมงน้ำจืดจังหวัดกาญจนบุรีและยังคงทำการติดตามค้นหาจระเข้ที่คาดว่าอาจจะยังหลงเหลืออยู่ในลำคลองแห่งนี้อีกหลายตัวด้วย
จริงๆต้องเข้าใจว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันน่าจะเป็นจระเข้น้ำจืด
อืม
ซึ่งในเชิงพฤติกรรมมันเนี่ยเขาไม่ได้มีความ ดุร้าย
อืม
แต่ก็เข้าใจคนนะฮะเพราะว่าเราจะดูหนังกันเยอะ
ครับ
แล้วก็ถูกปลูกฝังความรู้สึก
อืมอืม
จากภาพยนตร์ก็เลยตื่นกลัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยปกติถ้าเกิดว่า เราไม่ไปใกล้เขาหรือว่าไม่ไปยุ่งไม่ไปอะไรเขาไม่ทำอะไรนะเขายังไม่ได้มองว่ามนุษย์เป็นอาหาร
อืม ใช่ อืม
ถ้าเจอปุ๊บเนี่ยสมมติมันอาบแดดเงี้ย
ครับ
เราเดินลงไปหาเนี่ย วิ่งลงน้ำเลย
อืม
ไม่มีวิ่งมาชาร์จ
อ่า ก็นิสัยก็คล้ายๆตัวเงินตัวทองอะไรเงี้ยเออ
ก็ครับประมาณนั้นนะครับก็อยากจะให้ค่อยๆใช้วิธีในการจัดการก่อน
อืม
ประมาณนั้น
เราแจ้งตั้งแต่วันอาทิตย์ที่เจอแล้ว เราคุยกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่าช่วงนี้ก็ให้บอกชาวบ้านเนี่ยว่าอย่าเพิ่งลงไปหาปลาตามริมตลิ่งหรืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งลงไปเล่นน้ำเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเขาจระเข้เนี่ยเขาจะไปโผล่ตรงไหน เพราะเราก็กลัวจะเกิดอันตรายกับชาวบ้านเหมือนกัน
ส่วนคำถามที่ว่าจระเข้เหล่านี้มาจากไหน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีการพบจระเข้ในคลองแห่งนี้มาก่อนเลย แต่เมื่อทำการสอบถามไปยังชาวบ้านก็พบว่า มีฟาร์มจระเข้อยู่2แห่งที่ติดกับคลองดังกล่าว เจ้าหน้าที่จึงเข้าไปตรวจสอบจนได้ข้อมูลว่าไม่มีจระเข้หลุดออกมาและฟาร์มที่นี่ยังได้มาตรฐานตามกฎหมายอีกด้วย
จระเข้ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีความดุร้ายและอันตรายนะคะ ห้ามเข้าใกล้อย่างเด็ดขาด ในตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถระบุจำนวนได้อย่างแน่ชัด ว่ามีจระเข้อาศัยอยู่ในคลองแห่งนี้อีกกี่ตัว ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ถ้าพบเจอก็สามารถแจ้งเบาะแสไปยังกรมประมงในพื้นที่ได้ตลอดเวลาค่ะ